สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างระยะยาวแม่นๆนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามา 17 งวดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ สูตรจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวกหลัก10ท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับ แล้วก็บวก10ท้ายครั้งที่2 3 ครั้ง บวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก4มีตัวเด่นอยู่ 3 ตัวมาดูยอดหลังงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้ 560 นะครับงวดนี้ 2 ตัวล่างออก 85 นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับที่เราต้องการก็คือเลข 5 ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ 560 ตัวเดิมนะครับ 2 ตัวล่างออก 06 เข้าที่เลข 6 งวดถัดมาคำนวณได้ 782 นะครับ 2 ตัวล่างออก 87 เข้าที่เลข 7 งวดถัดมาคำนวณได้ 015 นะครับ 2 ตัวล่างออก 20 เข้าที่เลข 0 แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ 560 นะครับ 2 ตัวล่างออก 06 เข้าที่เลข 6 งวดถัดมาคำนวณได้ 015 นะครับ 2 ตัวล่างออก 91 เข้าที่เลข 1 งวดถัดมาคำนวณได้ 560 นะครับ ออก 26 เข้าเลข 6 แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เลขเดิมนะครับ คือ 560 2 ตัวล่างงวดนี้ออก 50 เข้าที่เลข 0 งวดถัดมานะครับคำนวณได้ 348 นะครับ 2 ตัวล่างออก 63 เข้าที่เลข 3 งวดถัดมาคำนวณได้ 671 นะครับ 2 ตัวล่างออก 31 เข้าเลข 1 งวดถัดมาคำนวณได้ 782นะ2ตัวล่างออก 58 เข้าเลข 8 แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ 782 ตัวเดิมนะครับ 2 ตัวล่างออกเบิ้ล 77 เข้าเลข 7มาถึงงวดที่ 13 นะครับ สูตรคำนวณได้ 015 นะครับ ออก 61 เข้าที่เลข 1มาถึงงวดที่ 14 นะครับ สูตรคำนวณได้ 782 2 ตัวล่างออก 87 เข้าที่เลข 7 นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะ ข้ามมาถึงงวดที่ 15 นะครับ สูตรคำนวณได้ 782 นะครับ 2 ตัวล่างออก 37 เข้าเลข 7 งวดถัดมาคำนวณได้1 2 6ออกเบิ้ล2 2เข้าเลข2แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรคำนวณได้7 8 2 2ตัวล่างงวดล่าสุดออก5 2เข้าเลข2นะครับ สูตรเข้ามาทั้งหมด17งวดนะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก85นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเข้ามายาวหลายงวดเหมือนกันนะครับ คราวนี้จะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่2มกราคมนะครับ ว่า หลักหน่วยล่างนะครับระยะยาวสูตรใหม่นะครับคำนวณได้เลขอะไร สูตร จะใช้หลักหมื่นเลข6บวกหลักพันเลข3บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง7 7 14บวกร้อยท้ายครั้งที่1เลข0บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง1บวก1ได้2แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข4บวก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับ3 4 12สูตรจะบวก3คงที่ เท่ากับ6ในบวก3ได้9 9บวก14ได้23 23บวก2ได้25 25มาบวกอีก4ได้29 29ก็30 31 31บวกอีก10เป็น41นะครับ41มาบวกอีก3เป็น44ดังนั้นได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรจะบวก1แล้วบวก4 4บวก1นะครับได้5 5บวก4ได้9ดังนั้นตัวเลขงวดใหม่นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง คำนวณได้4 5 9 3ตัวนี้ จะมาในงวดวันที่2มกราคมหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกถึงจะรู้นะครับถ้าใครมีสูตรหลักหน่วยล่างแม่นๆก็ลองมาเทียบดูนะครับ ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำข้อมูลเก็บเอาไว้เนาะ หลัก10แล้วลงแล้วหลักหน่วยสูตรนี้ได้4 5 9 4 5 9อันนี้สูตรแรกนะครับก่อนที่จะถึงวันที่สลากออกผมอาจจะลงสูตรที่2ตามมาอีกดังนั้น ข้อมูลนะครับยังเหลืออีกหลายสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงก็ต้องรอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ คำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้เทียบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะใครชอบสูตรไหน ก็ลองเลือกนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ